สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับป้า kwang สาวโคราชในสวีเดนอีกตามเคยแล้วนะคะ วันนี้ป้า kwang ทำเมนูเด็ด เมนูแกงเทโพผักบุ้งฝรั่งค่ะ แกงเทโพผักบุ้งฝรั่งเนี่ยง่ายมากนะคะ แล้วก็คือรสชาติของเขาก็จะเหมือนแกงเทโพไทยบ้านเราเลยล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าอ่าหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ น่ารับประทานเนาะโอ้โห เดี๋ยวลองมาชิมสักหน่อยสิคะว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ อืม อือหือ น้ำของแกงเทโพจะ หวานหวานมันมันเปรี้ยวๆนะคะ แกงเทโพจะต้องออกรสชาติ เปรี้ยวหวานมันนะคะสามรสเนาะแล้วก็ เนื้อของผักบุ้งเนี่ยจะกรุบกรับกรุบกรับนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องต้มนานนะคะ ต้มนานเขาจะเละนะคะผักบุ้งฝรั่งนี่เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรง่ายมาก เชิญจ้า อ่ามาเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบสำหรับการทำแกงเทโพผักบุ้งฝรั่งนะคะ นี่ก็จะเป็นผักบุ้งฝรั่งนะคะ ของสวีเดนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าใช่แทนผักบุ้งบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้ก็กำลังกินเลยค่ะ แล้วก็จะมีพริกแกงนะคะ ซึ่งเป็นพริกแกงโคราชนะคะ หรือว่าจะเป็นพริกแกงเผ็ดที่เราซื้อมาตามท้องตลาดก็ได้นะ นี่จะเป็นพริกแกงโคราชที่มีกระเทียมพริกแห้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชาย แล้วก็เกลือด้วยค่ะเด้อ อ่าแล้วก็จะมีหมูนะคะ หมูสันในหรือว่าหมูติดมันก็ได้ หมูสามชั้นยิ่งอร่อยเด้อค่ะเพื่อนๆ หรือว่าไก่ก็ได้นะคะ เอาตามที่เราสะดวกมีเด้อค่ะเด้อป้า kwang ก็จะใช้หมูติดมันนะคะ แล้วก็จะมีคนอร์ก้อนหนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงก็จะเป็นผงชูรสไม่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำปลา น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็จะมีกะทินะคะ กะทินี่คือขาดไม่ได้เลยเนาะ ป้า kwang ก็ใช้กะทิหนึ่งกล่องนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เวลาที่เราจะลอกผักบุ้งนะคะ เราก็จะลอกแบบนี้เด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าลอกเอาหนังเขาออกนะคะ เขาจะมีเปลือกอยู่เนาะ ซึ่งเปลือกของเขาเนี่ยจะแข็งค่ะ เราก็ลอกออกนะคะ ตรงโคนๆของเขาเนาะ ถ้าเป็นยอดเป็นใบใหญ่ๆก็ตัดออกนะคะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะนะ อ่า นี่ก็ลอกออกค่ะ ลอกออกแล้วเราก็หั่น จะหั่นสั้นหรือว่าหั่นยาวก็ได้นะคะ ตามความชอบเลยตรงนี้เนาะ อ่า หั่นแบบนี้เลย ต่อไปเราก็เอาไปทำการล้างทำความสะอาดสักรอบนึงนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำการแกงกันเนาะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าอ่ะเราก็ใส่กะทิลงไปนะคะตั้งกระทะเปิดไฟกลางใส่กะทิลงไปใครมีหัวกะทิกะทิสดก็ใช้ได้นะคะป้า kwang ใช้กะทิกล่องค่ะ ใส่ลงไปเลยหนึ่งกล่อง ต่อไปเราจะมารอให้กะทิเดือดก่อนนะคะให้กะทิแตกมันนะคะเคี่ยวไปสักพักหนึ่งก่อนให้กะทิแตกมันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาผัดพริกกันเนาะค่ะเนาะ อ่าเรามาดูกะทิแตกมันกันเด้อเพื่อนๆจ๋ากะทิแตกมันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะมันมันจะอยู่รอบๆกระทะเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ากะทิแตกมันเรียบร้อยแล้วเนาะพอกะทิแตกมันเรียบร้อยนะคะเราเอาพริกแกงลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะผัดให้มีกลิ่นพริกหอมโชยขึ้นมาเด้อเพื่อนๆจ๋าจีแซ่บ อ่า พอพริกแกงเดือดเราก็เอาหมูลงไปผัดเลย ใส่ลงไปนะคะผัดให้หมูสุกนะคะ ผัดให้หมูสุกก่อน ต่อไปเราก็ใส่คนอลงไปหนึ่งก้อนคนอไก่คนอหมูก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีคนอก้อนก็ใส่เป็นผงก็ได้นะคะเป็นผงคนอน่ะเนาะอ่า คนให้เข้าเข้ากัน แกงเทโพจะต้องมีรสชาติหวานมันแล้วก็เปรี้ยวนะคะแกงเทโพของไทยเนี่ยเขาจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแกงเทโพของผักบุ้งฝรั่งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมะขามเปียกนะคะเพราะว่าผักบุ้งฝรั่งเขาเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะเราก็ใส่เฉพาะน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็ จะได้ความมันของกะทิเนาะอ่าเราก็จะพัดให้เขาสุกก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการปรุงรสกันเลยค่ะปรุงรสกันเลยป้า kwang ก็จะใส่ ผงชูรสน้อยหนึ่งนะคะนะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะต่อไปก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะเขาจะต้องมีรสชาติหวานหวานหน่อยนะคะแกงเทโพเนาะอ่าใส่ลงไปอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะถ้าเขาหวานเจี๊ยบเลยเนี่ยเราจะแก้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอให้เขาสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาชิมอีกทีหนึ่งถ้าเขายังหวานยังไม่เป็นที่พอใจเราก็เติมน้ำตาลทรายเพิ่มได้นะคะอ่ะต่อไป ใส่น้ำปลา นะคะน้ำปลาลงไป ถ้าเป็นเครื่องแกงของคนโคราชเนี่ยเครื่องแกงเขาจะมีเกลืออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเกลือเนี่ยเขาก็จะมีความเค็มอยู่ในตัวของน้ำพริกนะคะเราก็จะใส่น้ำปลานิดเดียวนะคะใส่น้ำปลานิดเดียวเรามาชิมได้ค่ะเรามาชิมได้ไม่มีปัญหา อ่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่น้ำนะคะ น้ำเปล่าใสสะอาดใส่ลงไปเลย จะเอาข้นหรือว่าจะเอาไม่ข้นก็แล้วแต่ความพอใจเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เนาะ อ่า ป้ากวางก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าจะเข้มข้นพอสมควร อ่า ต่อไปเราก็จะมาทำการชิมค่ะ เราชิมได้เลยนะคะ ตอนนี้นะ เราชิมได้เลย เราจะเอารสชาติหวานประมาณไหนเนาะค่ะเนาะ อืม ยังค่ะ ยังไม่ทันหวานเท่าไหร่เนาะ ป้ากวางต้องใส่น้ำตาลเพิ่มค่ะ เขาจะต้องมีรสหวานนิดนึงนะ แกงเทโพ อืม อ่า แล้วเดี๋ยวเรามารอให้เขาเดือด แล้วเราก็จะเอาผักบุ้งมาใส่นะคะ รอแป๊บนึง มา ตอนนี้น้ำเทโพก็เดือดบุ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 ด เอาให้เดือดบุดบุดเลยเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า อ่ะ มา เราก็จะมาใส่ผักบุ้งลงไป ผักบุ้งเนี่ยเราจะใส่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ เราไม่ต้มนานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าผักบุ้งฝรั่งเนี่ยเขาเละง่ายมากนะคะ เขาสุกง่ายมากเลยล่ะ นะ ถ้าเราต้มนานเนี่ยมันจะเละ มันจะไม่น่ากินนะคะ เอาประมาณแค่รอให้เขาคนให้เขาเข้ากันแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะ ทำง่ายมากนะคะ แกงเทโพฝรั่งเนี่ย อ่า คนให้เข้าเข้ากัน อืม น่ากินมาก อ่ะ เดี๋ยวปิดฝาสักพักหนึ่ง รอให้เขาเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็โอเคค่ะ ใช้ได้ ปึ๊บ แทน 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 อ่า เราก็จะต้มประมาณสัก สามนาทีถึงห้านาทีด้วยค่ะเพื่อนๆ เราไม่ต้องต้มนานนะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊ส นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเทโพผักบุ้งฝรั่ง หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ โอ้โห หน้าตาน่ารับประทานมาก อ่า สำหรับคลิปนี้ ป้ากวางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากถูกใจคลิป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้ากวางด้วยนะคะ ป้ากวางจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้โชคดีและสวัสดีจ้า
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I